สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาไลฟ์สไตล์ สำหรับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูป่าไผ่นะครับ
เดินตามรอยเบื้อง
อันนี้เป็นเอ่อเขาน่าจะเป็นต้นเขาเรียกว่า
แห่งองค์
หมอกคำหลวงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้นนี้
สู่ไพร่
ใบสวยมากนะครับ
เป็น
โตเร็วด้วยนะครับ ต้นสักทองก็โตเร็วนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ พี่น้องดูเขาแทงยอด
เราจะเกี่ยวประสาน
นะฮะ
เกลียว
ดูเขาแทงยอด โอ้โห สวยงามมาก สวยงามจริงๆ นี่
พืชผลนานา
ดูเขาแทงยอดเนี่ย ดูสิ เนี่ย ดูต้นเขานี่ เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่
เพื่อฟ้าดิน
เนี่ย ดูสิ พี่น้องครับ สวยงามมาก
เพื่อฟ้าดิน
นะครับ เป็นต้นสักของ
ปลอดภัย
เอ่อน้องชายผมเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาแวะเวียน ก็เห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ ดูสิครับมันเป็นหน้าแล้งแต่ทำไมเขาแตกหน่อแตกใบเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เขาโตเร็วมาก นี่ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ สูงท่วมหัวแล้วพี่น้องครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแต่พอสังเกตนะครับ ให้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ ว่าเขาจะมีพัฒนาการอย่างไรต่อไปนะครับ
ไพร่ฟ้ามาเป็น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คนคนสร้างงานสองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
ดูสิเขาแตก
แผ่นดินทองพืชผลนานา
แขนง เขาเอาความชื้นมาจากไหนนี่
กสิกรรมรัก
แตกเยอะเลยแตกยอดแตกใบ โอเคครับ บ๊ายบาย